กลับมาดูนิดนึงนะคะอนุญาตนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เรานะคะ ตั้งเป้าไว้นะคะความคาดหวังนะคะเดี๋ยวดูนิดนึงนะคะจริงๆมีข้างหลังนะคะ ในส่วนของ fighting อยู่ไหนคะ fighting มี3คน4คน5คนโอเคนะคะ fighting นะ fighting นะคะ พูดถึงความคาดหวังนะคะรู้จักจากหลักการเขียนแผนธุรกิจนะคะโอเคนะคะ นำไปต่อยอดกับธุรกิจนะก็เชื่อว่าได้นะคะเห็นความเสี่ยงที่ต้องเจอโอเคนะคะมีแน่นอนนะคะคำนวณจุดคุ้มทุนโดยละเอียดเดี๋ยวอาจารย์ถามอันนี้เขาตอบนะอาจารย์ถามก่อนว่ารู้จักจุดคุ้มทุนไหม รู้จักไหมโอเครู้จักนิดนึงแล้วกันค่ะจุดคุ้มทุนนะคะสิ่งที่โปเต้พูดอะถูกแต่ว่าอาจจะเรียงลำดับ แล้วงงเข้าใจไหมเข้าใจที่เขาพูดไหมล่ะเอางี้ก่อนเข้าใจไหมเอาบอยเข้าใจป่ะ โอเคเยี่ยมมากแกเก่งมากเลย <laughs> เข้าใจอะเข้าใจว่าคืออาจารย์เข้าใจเขาในการอธิบายแล้วอาจารย์แปลความให้แล้วกันนะอาจารย์แปลให้แล้วกันนะโปเต้นะคะคือจุดคุ้มทุนแปลว่าเป็นจุดที่ขายของแล้วไม่ขาดทุนสั้นๆมากๆเลยจุดที่ขายของแล้วไม่ขาดทุนนะ ถ้าขายเกินกว่าระดับนี้ขึ้นไปกำไรมาถ้าขายของต่ำกว่าไอ้สิ่งที่ว่าเนี่ยขาดทุน เจ๊งแน่นอนนะคะนั่นคือแค่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากซึ่งที่ต้องมาถามคืออาจารย์ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า ระดับพวกเรา ใน2วันนี้จะไปถึงไหมคืออาจารย์สามารถสอนได้แต่คือเวลาเรียนต้องบอกว่าอย่างที่อาจารย์บุญชูบอกอะเวลาการเรียนรู้แบบนี้นะคะมันจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์คือดูอารมณ์ค่ะดูอารมณ์ว่าเฮ้ยเรายัดยัดยัดเข้าไป มันรับไหวเปล่านะคะคือถ้ามันไม่ไหวมันก็ต้องค่อยๆนะคะค่อยๆปล่อยไปช้าๆเบาๆเพราะอาจารย์ว่าในระดับพวกเราเดี๋ยวขอดูภาพรวมก่อนนะคะว่าถ้าภาพรวมไปไหวนะคะอันนี้ก็จะจัดให้นะส่วนของความคาดหวังต่อไปการแก้ปัญหาทางธุรกิจอันนี้มีแน่นะคะเพราะเราจะเห็นภาพของการเขียนแผนแล้วว่าธุรกิจเป็นยังไงจะต้องแก้ไขปัญหายังไงการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวเจอนะคะรู้จักกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอันนี้แน่นอนนะคะถัดมาค่ะกลุ่ม555อยู่ไหนครับ555โอเคด้านนี้นะ555อยากรู้เรื่องกำไรการหากำไรโอเคมีแน่นะคะการหาประสบการณ์หาประสบการณ์เรื่องอะไร อยากหาประสบการณ์เรื่องอะไรต้องการหาประสบการณ์ การทำกิจการเขียนแล้วก็งงไม่รู้ว่าเขียนอะไรนะเอาประสบการณ์จากการทำกิจกรรมแล้วกันนะโอเคไหมโอเคนะงั้น เห็นด้วยกันก็โอเคจากการทำกิจกรรมแล้วกันนะแหม ไม่รู้แต่ประสบการณ์อะไรตัวเองยังไม่รู้เลยอาจารย์ก็ไม่รู้จะใส่อะไรให้เขียนแผนธุรกิจเป็นต้องเขียนเป็นแน่นะ อยากเป็นเจ้าของ ความคาดหวังความอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่เป็นความคาดหวัง เป็นความคาดหวังนะอยาก คาดหวังอะไรจะเป็นเจ้าของก็จะเป็นเจ้าของไม่ใช่อยากอยากอันนี้ไม่เอานะไม่อยากนะอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การเป็นเจ้าของธุรกิจรู้จักการเป็นนายของตัวเองนะคะ รู้จักการเป็นนายของตัวเองรู้จักการเป็นเจ้าของธุรกิจอันนี้กิจกรรมมันจะช่วยบอกเราพวกนี้นะคะช่องทางการเปิดธุรกิจวางแผนการทำงานวิธีการบริหารเงินโอเคครบหมดนะคะถัดมาเอามหาหินก่อนแล้วกันนี่ก็เหมือนกันมหาหินอยู่ไหนมหาหิน มหาหินอยากทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยากเหลือเกิน อันตรายมากเลยพวกนี้พวกอยากเยอะ ไอ้พวกอยากเยอะเนี่ยอยากทุกอันเลย อันตรายมากเลยว่ะอยากนะคะงั้นไม่เอานะคะคือหลักๆก็คือ ได้ความรู้ไปคาดหวังจะได้ความรู้นะคะโอเคความรู้ต้องเป็นความรู้เรื่องธุรกิจนะความรู้เรื่องอื่นไม่รู้นะต้องไปถามอาจารย์ชูนะอาจารย์ชูว่ามีความรู้ เยอะนะ